สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้ว โอรอ check sound ครับพี่น้องครับ มาได้พี่น้อง งานเกษตรแฟร์นะครับผม เกษตรแฟร์นครชัยศรีครับ ตรงข้ามโรงงานน้ำมันพืชนะครับตำบลไทยวาส จังหวัดนครปฐม เจอกันแน่นอนครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวง เต็ม band นะครับผม เวลาเก่าเวลาเดิมครับพี่น้องสี่ทุ่มหอดเที่ยงคืนนะครับ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ การเช็คเสียงนะครับ check sound นะครับพี่น้องครับ เป็นหยังพี่น้องถามมาหลายว่าเป็นหยังที่ต้อง check sound นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมพี่น้อง เตรียมความพร้อมความความความชัวร์นะครับของของงาน นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ นะครับอาจารย์นวริตีกำลัง check sound พี่น้อง เตรียมความพร้อมอาจารย์เด
แล้วเขามีกลุ่มปิดบ่
มือฮือมือฮือมือฮือ
ชมฟรีมาเฮ้อมาเฮ้อ
มือฮือพี่
มาแรงอาจจะชมฟรี ชมฟรีตามสถานการณ์
นะครับ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ยังมีไฮมีนาอยู่
ปวดขี่ปวดเยี่ยวไม่ต้องยากโตนไปเลย ทุกทรง
เยี่ยมว่ะ
แมน
เยี่ยมอยู่
แมน
ปวดเบาได้อยู่
เอาเจอเดี๋ยวมันมีหมองกันขางหรือเพิ่นบ่กันให้เฮา เพิ่นต้องกันเด้เนาะบ่กันบ่ได้เด้
ใช่ ข้างบอก
แม่น
กันนะต้องกันว่าสั่นเขามาโอนหัวบอกลาย เอารถเขาก็เขาจังกันนี่เล็กขาวมีอยู่
โอ้ดูว่า แม่นครับบ่รถเขาให้เขาคางเขาคางแล้วออกมาเขาสิเปิดหมองนี้ให้เปิดข้างหลัง
ใส่ก่อน
ให้เขาคางแล้วมาตอนนี้เขาสิเปิดหมองข้างหลังให้
ยังก่อน
ครับผมสบายมากครับเวทีหัวโล้นนะพี่น้องครับมันบ่ได้มีฉากกันหลาย นะครับ ผู้ใดสิมาแน่นี่ผู้ใดมากดหนึ่งนะพี่น้อง เบิ่งอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่กรุงเทพรอเบิ่งกรุงเทพรออันนี้อยู่อ๋อรอเบิ่งกรุงเทพ โอ้กรุงเทพนี่เจอกันแน่นอนครับเร็วๆนี้นะครับผม ห้าเมษายนนี่อย่าลืมนะครับเจอกันครับ บ้านพักชายคาครับลาดพร้าว วันนี้ นาสิใกล้กุ้มเปิดครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไง
บ่เมาบ่
ตัวส่ง
ดูที่เนอร์
โอ้ยไม่เมาครับ
<laughs>
สอนนะ หนึ่งสองสาม
บัตรหน้างานน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อยู่โรงงานครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเข้าไปในแมปนะครับพิมพ์เลยว่าโรงงานน้ำมันพืช อ่าโรงงานน้ำมันพืช ไทยนะครับยาวาสนะครับตำบลไทยาวาสอำเภอนครชัยศรีเดี๋ยวสิขึ้นเลย นะครับ แล้วพี่น้องตรงไม่เลยครับสิมาทั้งขึ้นมอเตอร์เวย์ลงมาหรือว่าสิทางชุมชนน่ะลงมานะครับก็เห็นเลยเนี่ยอันนี้อันนี้โรงงานเพิ่น นี่โรงงาน โรงงานน้ำมันพืช บ่ได้ยินหยังเลยบัดเนี่ย แล้วไปหายางเลาะข้างล่างพี่น้อง ก็นี่บอก ยูรี ยูรีบอกกายพวก ไอ้เจนนี่ซีโฟแล้วก็ไอ้แอน มามาเบิดเลยเด้ นั่นแหละไอ้ลง มามาเบิดละ
ส่งเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินเพชรอาริยาหน่อยนะ ชลบุรีส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยได้ไหมจ๊ะ
คือมันมืดแล้วบัดนี้ย้อนแสง
ให้ป้าเมียมา ป้าเมียมาเลย ป่าเมียมาเลยอ่ะ ใจบ่
โอ้ย
ป่าเมียมาเลย ป่าเมียมาเลยอ่ะ
สี่ทุ่มมาพี่น้องครับ
ศรีราชา
ความสนุกสนานเริ่มสี่ทุ่มเป็นต้นไป
ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดว่าบ่ลงอีหลี สามีผู้ใด ป่าเมียมาเลย
บัตรหน้างานไม่แน่ใจครับน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่งั้นก็ร้อยสี่สิบนี่แหละ
ขอเสียงคนโสดหน้าตาดีหน่อยค่ะ ป่าเมียมาเลย ยังคบกันแบบสบาย กล้าบ่ละนอนออาย
ย้อนแสงไปน้อง
ให้อายป่าเมียมา แค่นี้สวัสดีค่ะ สวัสดีศรีราชาชลบุรีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ โสดไหมผู้ใจดา มีเมียอยู่บ้าน ผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบางกำสินอใจเมียโสดเด้อ
น้อง น้องผมทอง ผมทองคนไหนครับมีสองคน เริ่มทำการแสดงยี่สิบสองนาฬิกานะครับจนถึงเที่ยงคืน โอ้กองไม้ เพื่อได้กองไม้ได้เนี่ยอาจารย์ดำ โอ้ฉาบแฉไหม โอ้กองไม้บ่ เพื่อซื้อ กองราคาแสนกว่าบาทพี่น้อง นะครับอาจารย์ดำไปได้กองใหม่ของใหม่นี่ แกะกองเลยนี่แกะกองเลยนะครับ ของใหม่ครับเพิ่นมักซีนี่เพิ่นว่าจะ ของใหม่พี่น้องของใหม่กองใหม่มื้อนี้ ว่าเหตุการณ์กับโตเกียวเท่าไหร่เนี่ยสามเดือนกว่าซื้อกองใหม่เลยพี่น้องซื้อกองราคาเกือบแสนนะครับชุดนี้น่าจะประมาณเกือบ อ่าแต่ body มันเฉยๆเนาะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เนี่ย เจ็ดหมื่นบอลเท่าไหร่จักหมื่น เมื่อไหร่คอยเบิ่งอยู่มันสี่กว่าเนี่ยสี่กว่าสี่ประมาณสี่สิบห้า บาท เราซื้อกองใหม่ครับราคาเครื่องแสนไปน้อง สี่ใบนี่เกือบแสนนะเนี่ย เอ่อหนึ่งนะครับมีเอ็ดดำทอมหนึ่งทอมสองแล้วก็ฟอร์ทอม นี่สี่ใบนี่หนึ่งสองสามสี่นี่ราคา ราคาเกือบหาหมื่นพี่น้องซื้อกองใหม่
อันนี้ไม้สแนร์หรือเปล่า
อันนี้อันนี้จัดดีๆนะเด้อมันเนี่ยมามันเหมือนหกไหม
ตัวนี้ไม้สแนร์ ตัวนี้ไม้ล่าง
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือสี่หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ถ้าฟังเสียงครับถ้าฟังเสียง
โอ้ยสื่อกวางสื่อเต้สี่ใบนี่แม่นปะ อ่าทอมหนึ่งทอมสองฟอทอมแล้วก็เบดดัม โอ้ยสื่อกวางราคาเครื่องแสนพี่น้อง
เหลืออีกใบหนึ่งใบนี้กำลัง
อ่าเหลือเหลืออีกใบหนึ่งเนาะ
ยังไม่ได้ไปเอามัน อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น ต้องเตรียมครับ ต้องเตรียมพี่น้องในส่วนของมือกลองต้องเตรียมเพราะอุปกรณ์เยอะกว่ากว่ากว่าทุกชิ้นเนาะ นะครับก็จะมีผู้ช่วยนะครับต้องมีคนซอย ซอยแบบว่าเคลียร์ของเคลียร์ให้บริษัทมันบอท่านนะ วงโปรดคือมาตะเวนแต่วงเปิด เอาวงเปิดไปคือมาตะเวนเนี่ย คนสิมาเล่นเปิดหกโมงแรงบ่ <laughs> เล่นเปิดหกโมงแรง
ไม่ได้เดี๋ยวให้มันมันมันให้มันดังเสียวล้มตอนเล่นรวมหรอก ได้ครับ
เนี่ยศิลปินผู้ใดสีเศร้าเสียงคือบ่มาก มวนเอาปอกแปก
เดี๋ยวไม่เอาสาวจากสองเพลงกับพอแล้ว
พอแล้ว อย่าเล่นไร
เดินทางมาไกลให้น้องเขาพักพักผ่อน
เออ ไม่ต้องเล่นโดนเล่นจักชั่วโมงแล้วรับงานชั่วโมงหนึ่งก่อน
กินเลยยัง ยังแตกบอก
โอ้ยพอได้กองใหม่ หน้างานน่าจะร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ศิลปินไปใส่บัตรน้องเฮียง ผู้ใดขึ้นมาจะเป็นเด้อ กลุ่มปิดน่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะครับเป็นวงใหญ่ครับพี่น้องเป็นวงใหญ่เด้อวันที่เจ็ด อยู่หนองแคสระบุรีนะครับงานวัด มาเอาบุญน้ำกัน เออเมื่อวันนี้มีครูชินจังด้วยนี่ เอ้ดิมื่อนี้มีครูชินจังนำเด้อ ครูชินจังนำ
ว่าเป็นยังครับในสคริปต์มีอยู่
มันหลอกอะไรๆ <laughs> หลอกแต่เพียงโบก
เรือเสียเรือเสียวทั้งปูทั้งถอน
ข้างบนต้อง
เท่เท่
ข้างบนต้องถอนกันได้
อันที่จังมาอยู่ไอ้จังมามาซ้อมทั้งปูทั้งถอนยังมาถือกัน
เออ
งานงานล่าสุดถือว่า บอกบอกบอกน้องฟังเพลง
เนี่ยพี่น้อง โปสเตอร์นะครับ ส่งให้นะครับทีมจอของของเวทีนี่หูจักกันเนาะทีมจอส่งให้เราตั้งแต่เที่ยง <laughs> เพื่อจะได้จัดแจงมันถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับสิได้ลงไล่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไล่นะครับพ่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องไปหูนะครับ ว่า วันนี้นะครับทีมงานนะครับ โตเกียวมิวสิคเฮานะครับทำการแสดงนะครับ งาน เกษตรแฟร์นะครับ นะครับมองทำการแสดงกับโยยโรงงานน้ำมันพืชนะครับโรงงานน้ำมันพืชนะครับ ผม อำเภอไทยวาสโอ้ยตำบลไทยวาสนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ สี่ทุ่มนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณนะคะแม่
ศิลปินที่มาวันนี้มีนะครับ มีอ่าครูชินจังก้องวายโย เจนนี่ซีโฟแอนนี่นะครับสกายโตเกียวมิวสิกสกายนะครับ แล้วก็ยูรินะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับวันนี้ขอ หนางานจากสองพันคนให้ให้ผู้จัดเพื่อนโอนใจนะพี่น้องนะ
อันภูเขาลูกใดเนาะตอนนี้ สะออนภูเขาเพิ่นสองคู่นี่ครับใจกว่าคู่อันทุเรียนนี่แม่เอ้ย
เนี่ย โอ้ให้ทิปตั้งแต่หัววัน
เอาให้ด้วยให้ด้วยเอาแล้ว
พิเศษกว่าเขาไหมเนี่ย ครับ
แรงกล้าแม่เอามาด้านหลัง
เอา ไอ้นั้นใช่ไหมแม่
แรงกล้า
อ๋อขอบคุณมากครับพอดีไลฟ์สดแม่ไม่ได้เปิดได้ครับแม่ ขอบคุณครับ คือหมานจะเว้นอะ หมานจะเว้นมากเลยนะครับขอบคุณนะครับพี่เอิง <laughs> เอิงกทม <laughs> บัตรหน้างานน่าจะร้อย
Two, check one, two, two.
นะครับ
Check, check one, two, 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 two.
นะครับวันนี้นะครับผู้สนับสนุนหลักเขากลับมาได้พี่น้อง แรงกาบ่แม่ ยุ่ใส่อ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บ
จอข้างๆพอดี
ไอเห็นแชทอยู่แม่พอดีไลฟ์สดนะ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ใส่ใส่ใส่เนี่ยภาพพี่น้องไปเบิ่งนะครับเครื่องดื่มแรงก้านะครับ
แรกนะ แม่กำลังเอาน้ำใส่เอาน้ำแข็งใส่อ่ะนะเดี๋ยวสิยกลังมาให้
อ๋อ ได้ครับเนี่ย
แล้วก็ฝากไปอีกสองลัง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะเพราะว่า
นี่ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
แม่คิง
แม่คิง
แม่คิงบอกว่าให้มาหาผู้จัดการโบ๊ท
ได้เลย ติดไลฟ์สดเมื่อกี้นึกว่า ไม่
ให้ ให้ดื่มไหม ให้ให้ดื่มให้ทางนี้ดื่ม
อืม โอ้ยขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำใส่มันจะเย็น
นี่พี่น้องนี่ผู้ผู้สนับสนุนเขา
นี่ไง แกงก้านี่